สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้ก็สวัสดีแฟนเพจช่องดำช่องแดงและช่องฟ้านะคะ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันแล้วก็เออเข้ามาชมกันแล้วก็คอมเมนต์กัน ก็หลายๆคนมีประสบการณ์ใกล้เคียงกับเจ้าของเรื่องก็มาเออคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ เพราะว่าบางคนเออเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นกับเขาหรือกับเราบางทีเราก็เออไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร หรือว่าใครเจอเรื่องคล้ายๆกันก็มาคอมเมนต์กันนะคะเออวันนี้จะมาเล่าถึงเรื่อง ออกเดทกับฝรั่งครั้งแรก หลังจากออกเดทเสร็จทุกอย่างเข้ากันได้ดีทั้งหมดก่อนที่จะกลับฝรั่งได้ให้เงินไว้ สามหมื่น บาท ส่วนสาวไทยเนี่ยก็คิดว่าเราคือแฟนแล้วล่ะ เพราะว่าเขาให้เงิน สามหมื่น บาทแล้วช่วงอยู่ด้วยกันก็มีความสุขกันดีไม่ว่าจะเรื่องไปไปเที่ยวไปกินไปเออเรื่องบนเตียงทุกอย่างเข้ากันได้ดีหมดฉันรักเธอเธอรักฉันกอดกันหอมกันคือปฏิสัมพันธ์คือสาวไทยเนี่ยคือคิดว่า เขาตกลงเอาเราเป็นแฟนแน่นอนนะเพราะว่ามันถูกใจกันขนาดนี้แล้วเขาก็รักเราก่อนจะไปก็ยังซื้อแหวนให้เราซื้อแหวนให้เราหนึ่งวงให้เงินไว้สามหมื่น หลังจากฝรั่งกลับไป เราก็รอการติดต่อของฝรั่งกลับมา ฝรั่งก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเราก็เลยเขียนไปหาสบายดีไหมเขาก็ตอบมาว่าฉันสบายดีแล้วก็ คือไอ้ความที่เราเนี่ย คิดว่าเขาอะคือแฟนแต่ฝรั่งเขายังไม่ได้บอกนะคะว่าคบเราเป็นแฟนเขาก็ถามว่าเราก็ไปถามเขาสบายดีไหมวันนี้กินอะไรหรือยังคือเขียนไปถามตลอดเขาก็ตอบมาตลอด ผ่านไปสามเดือน น้องเขาก็ว่าเอ๊ะก็ให้เงินไว้แล้วสามหมื่น เราอันนี้เราก็เลยลองจะขอเงินเขาว่าเขาคือเขาก็ไม่ได้ส่งเสียนะไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วเออเขาส่งเงินให้ใช้หรืออะไรทั้งๆที่คุยกันแทบทุกวัน ผ่านไปสามเดือนน้องเขาก็เลยถามว่าเธอเนี่ยฉันมีปัญหาเรื่องการเงินนิดหน่อยเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม เออ รู้ไหมคะว่า ฝรั่งตอบว่าอย่างไร ฝรั่งบอกว่า เออฉันไม่ใช่ธนาคารฉันไม่สามารถที่จะช่วยเธอได้เลยเธอมีปัญหาเรื่องการเงินให้เธอไปติดต่อกับธนาคารเอา น้องเขาก็เลยแบบว่าเออก็คือในช่วงสามเดือนที่คุยกันอ่ะก็ฉันคิดถึงเธอนะฉันรักเธอนะแต่ฝรั่งก็จะส่งรูปหัวใจมาให้ก็คือเป็นการตอบรับ น้องก็เลยคิดว่านี่แหละคือแฟนเราแต่จริงๆแล้วฝรั่งก็ไม่ได้คิดแบบนั้น น้องเขาบอกอ้าวเราเป็นแฟนกันถ้าฉันมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยเออ ส่วนมากอะแฟนฝรั่งเขาก็จะส่งเงินให้มีให้กับเออ สาวไทยที่มีแฟนฝรั่งกันเกือบทุกคนนั่นแหละเธอฉันแค่ฉันขอความช่วยเหลือเธอขนาดแค่นี้เธอทำไมให้ฉันไปติดต่อธนาคาร ฝรั่งบอกว่า ฉันไม่ใช่แฟนเธอ เธอเราไปเที่ยวด้วยกันสนุกด้วยกันและฉันก็จ่ายเงินค่าความสุขที่ฉันมีให้เธอแล้วพร้อมกับแหวนหนึ่งวงซึ่งสาวไทยเนี่ยคิดว่าแหวนหนึ่งวงนี่คือแหวนที่เขาซื้อไว้มั่นเราแต่จริงๆไม่ใช่ เขาซื้อให้เป็นของขวัญว่าเธอบริการฉันดีมาก และเขาก็บอกว่าฉันก็ให้เงินเธอไปแล้วไง สามหมื่น ซึ่งตอนนี้ถ้าเธอจะมาเอาเงินจากฉัน ฉันจะให้เธอด้วยเหตุผลอันใด ฉันไม่ได้ไปประเทศไทย เธอไม่ได้มาทำอะไรให้ฉัน ทำไมฉันจะต้องให้เงินเธอ เราติดต่อกันไปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดฉันไปประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ฉันอาจจะไปหาเธอ หรือไม่ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เธอเขียนมาหาฉัน ฉันก็เขียนหาเธอ เราเป็นเพื่อนกันได้ แต่ว่าถึงขั้นว่าเป็นแฟนหรือว่าจะต้องส่งเสียรับผิดชอบ ฉันยังไม่ถึงขั้นนั้น เราแค่มีความสุขด้วยกันในช่วงที่ฉันไป holiday เท่านั้น คือน้องเขาฟังแล้วก็ช็อกเลย เพราะคิดว่าฝรั่งคนนี้เลือกแล้ว อันนี้รู้จักกันในแอปหาคู่นะคะ เลือกแล้ว แล้วก็พูดดีคุยดีมาตลอดจนได้มาเจอกัน ในขณะที่เจอกันก็ดีตลอดไม่เคยดูถูกเราหรือว่ามองเราในแง่ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ ในช่วงที่มา holiday น้องเขาย้อนหลังให้ช่วงที่มา holiday สี่อาทิตย์ที่มาอยู่ด้วยกันมาเดทด้วยกันเนี่ย จะเอาอะไรเขาก็ให้ เราอยากกินอาหารไทยเขาอยากกินอาหารฝรั่งวันหนึ่งเรากินอาหารไทยเขาก็มากินกับเราเขากินอาหารฝรั่งเราก็ไปกินกับเขาคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มีความสุขด้วยกันทุกอย่าง ก่อนกลับก็ซื้อแหวนให้ก็เลยคิดว่าเขาหมั้นเราไว้เพราะเราก็คือเราก็ออกแนวเชิงรุกน้องเขาบอกว่าหนูก็บอกรักเขาเพราะว่าแต่เขาไม่ได้บอกรักหนูทุกครั้งที่หนูบอกรักเขาเขาก็จะเข้ามากอดหนูและหอมหนูที่หน้าผากทุกครั้งมันก็คือเป็นการตอบความรักของเราโดยปริยายโดยแต่ว่าเขาไม่ได้พูดแต่หนูอาจจะคิดไปเองหนูอยากแค่มาแชร์ประสบการณ์ของหนูว่าฝรั่งที่ดีกับเราขนาดนี้เดทกับเราดีทุกอย่างเอออย่าไปมองว่าเขาเห็นว่าเราเป็นแฟนเงินที่เขาให้ก่อนกลับถามเขาให้ดีว่าคือค่าอะไรหนูเสียเวลาติดต่อกับเขาไปอีกสามเดือนไปบอกรักเขาคิดถึงเขาเป็นห่วงเขาอย่างนั้นอย่างนี้หนูตัดฝรั่งคนอื่นออกทุกคนเพราะหนูคิดว่าคนนี้แหละใช่แต่หนูไม่ได้ใช่สำหรับเขาเขาบอกว่าเขาให้เงินหนูแล้วเขาตอบแทนค่าความสุขที่เขามีในช่วง holiday หมดแล้วแหวนหนึ่งวงไม่ใช่แหวนหมั้นมันเป็นแค่ของขวัญที่เธอทำดีกับฉันที่เรามีความสุขด้วยกันเงินสามหมื่นคือค่าตัวเธอที่ฉันให้ในขณะที่เธอมาอยู่กับฉันฉันไม่รู้หรอกว่าเธอทำงานอะไรแล้วเธอจะต้องเออมีรายจ่ายอะไรเพราะว่าเธอไม่ใช่แฟนฉันเธอไม่ใช่เมียฉันฉันไม่มีความจำเป็นที่ต้องรับผิดชอบส่วนนี้และฉันก็แค่มาหาแฟนอยากหาแฟนคนไทยที่อยากจะแต่งงานแต่ยังไม่ใช่อันนี้คือเขามาเที่ยวค่ะทุกคนเขามาเที่ยวแล้วก็ไปหลอกสาวในแอปว่าอยากหาเมียไทยเพื่อจะมาเดทกับสาวไทยอันนี้ยังดีนะสี่อาทิตย์ยังให้เงินสามหมื่นรู้ไหมบางคนเนี่ยไปอยู่เขาสี่อาทิตย์เนี่ยเขาให้เงินมาห้าพันก่อนกลับซึ่งสาวไทยไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยแล้วก็เออ คิดว่าเขานี่ก่อนกลับเนี่ยเขาคงจะให้อะไรเรามั่ง เพราะว่าในขณะที่ช่วงเดทกันเนี่ยก็หวานชื่นเขาดูแลเราดีเอาอกเอาใจดี เออ ประหนึ่งว่าเราเป็นแฟน แต่จริงๆแล้วเขาก็แค่มาเดทมาเที่ยวสนุกไปแล้วพอเวลาเขากลับไปแล้วเขาก็ไปเริ่มต้นเอ่อชีวิตปกติของเขาเริ่มทำงานหาเงินของเขาส่วนเรายังเอ่อเอ่อแชทหาเขาอยู่เขียนหาเขาอยู่เขาก็ยังคุยกับเราอยู่แต่ถามว่าเขาจะยอมเสียเงินกับเราไหมเขาไม่เสียเงินแล้วเพราะว่าเขาจ่ายค่าตัวให้ไปแล้วเหมือนที่น้องคนเนี้ยเข้าใจผิดคิดว่าเขารักเรา คิดว่าเขาให้เงิน สามหมื่น เพราะว่าเขาคิดว่าเราเนี่ย เป็นแฟนเขาอยากจะดูแล take care เรา ก่อนจะกลับก็ยังให้เงินซื้อแหวนให้ ที่ไหนได้ มันเป็นแค่ เงินค่าตั๋วที่เขาคิดว่าเป็นค่าตั๋วค่าเอ่อเสียเวลาของเราที่เรามาอยู่กับเขาแต่ถามในใจเขาคิดกับเราถึงขนาดขั้นเป็นแฟนไหมอะไรไหมไม่ ก็แค่ช่วงมา holiday มีความสุขที่สุด อันนี้ จะบอกให้นะ ก่อนที่จะเดทกับฝรั่งคุยกันให้ดีก่อนฝรั่งแบบนี้มีเยอะบางคนเดทจนสิ้นสุดไป ไม่ให้เงินสักบาทก็มีแล้วพอเราถามว่าเธอเธอไม่ทิ้งเงินไว้ให้ฉันบ้างเหรอในช่วงที่ฉันไม่อยู่กับเธอฉันไม่ได้ทำงานฉันไม่มีรายได้เขาบอกเลยเธอก็เธอไม่ใช่ผู้หญิงขายตัวเธอจะให้ฉันซื้อเวลาเธอเหรอถามแบบนี้ก็มีอืมนะอันนี้พี่ก็เอ่อมาเล่าเรื่องของหลายๆคนที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆกันอย่างนี้ก็สาวที่ออกเดทครั้งแรกนะจงพึงระวังไว้อย่าคิดว่าการที่เขากลับไปเราไปส่งเขาที่สนามบินเขาให้เงินเรามา สามหมื่น ให้แหวนเราหนึ่งวงเขาคือแฟนเรา ระวังจะเป็นเหมือนน้องคนนี้ เขาแค่มาเที่ยว ค่าเสียเวลาเขาให้ไปแล้วแหวนนั่นแค่ของขวัญเท่านั้นเอง เรื่องทั้งหมดที่เราคิดที่เราคิดว่าเราเป็นแฟนเขาเขาซื้อแหวนเพื่อมั่นเราไว้ก่อน มันเป็นแค่เรื่องที่เราคิดเอาเอง อยากจะรู้ว่าจริงหรือไม่ถามเขาก่อนเธอคิดก่อนจะกลับก่อนที่เดทจะจบถามเขาก่อนว่าเธอคิดกับฉันอย่างไร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนที่เอามาแชร์มาเล่าเนี่ย เขาอุตส่าห์เอามาแชร์น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้ก็ระวังไว้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับเราก็ดีแต่ถ้าเราระวังไว้หรือเป็น อุทาหรณ์ไว้สักนิดหนึ่งก็จะดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ